สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับเนื้อหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะสำหรับในวันนี้กันแล้วนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็เสียดายนะครับเน้นๆ3คู่เท่านั้นนะครับที่ให้ไปนะครับนี่เลยนะฮะแนวทางฉบับจริงๆของผมแล้วจะเป็นแบบนี้แหละนะครับเนี่ย3คู่เน้น96นะออกมา95แต้มเดียวอ่ะงวดที่แล้วเข้านะ เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับวันจันทร์เข้าวันพุธหลุดวันศุกร์ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับก็จะไปดูในสรุปเนี่ยนะครับก็มาดูในสูตรกันก่อนนะครับนี่หลายๆท่านก็ถูกโชคดีกันนะครับกับในสูตร 21 นะครับงวดที่แล้วนะฮะออกไปในที่ใน 95 95 91 นะในสูตรนี้หลักหน่วยไม่มานะปกติมันจะมานะครับแล้วก็อันนี้หลักหน่วยมานะชนกันนะครับสูตรนี้เข้าอีกแล้วนะฮะงวดก่อนก็มา 02 ตรงๆนะครับแล้วก็มา 95 ตรงๆนะครับเนาะเริ่มมาตรงๆเลยนะ2งวดติดหลังๆเนี่ยนะครับเนาะโอเคนะฮะเนาะมาดูในแต่ละสูตรกันนะครับเริ่ม แรกจากในสูตร2 2 1 กันก่อนเลยนะฮะสูตรนี้ สูตร 2 1เนี่ยครับก็นะฮะ นี่ ล่าสุดเนี่ยฮะเข้าไปในที่ใน 95 ตรงๆนะครับเนาะก็ไปออกในที่ล่างนะครับเข้ามาแล้วนะฮะสูตรนี้จะเป็นในที่ 1 2 3 4 5 งวดติดแล้วนะครับเนาะงวดที่ 6 จะเข้าไหมนะครับ หลัก 10 เป็น 6 กับ 7 นะฮะหลักหน่วยเป็น 3 4 5 6 นะครับจับ 2 ตัวนะฮะในสูตรนี้ก็จะได้นะครับในที่ใน 6 3 6 3 6 4 6 5แล้วก็ 6 6 7 3 7 4 7 5นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ 7 6นะครับสำหรับในสูตร แรกนะฮะสูตร 2 1นะครับ ก็มีสูตร 2 1นะครับมีสูตร 2 1 ก็ต้องมีสูตร 2 2นะฮะควบคู่กันนะครับก็ใช้มาก็หลายงวดแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นนะฮะในสูตร 2 2 นี่ งวดที่แล้วมันไม่เข้าก็ถือว่าหลักหน่วยก็ยังมาอยู่เนาะ ใน 5 นะครับเนี่ยมาชนกันในสูตร 2 1 ก็5 6 7นะชนกันแบบนี้มันมีโอกาสที่จะมาเยอะ นะครับเนาะแล้วสูตรนี้ก็ยังมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะเนาะก็ในล่าสุด 90 6543 นะครับ ก็จะเป็นในที่ใน 96 96 95 94 แล้วก็ 93 นะครับเนาะ 06 05 04นะฮะแล้วก็03แต่รอบนี้หลักหน่วยชนกันในที่ใน3 4 5 6เลยนะครับ ก็แสดงว่าต้องมีสักศูนย์เนาะที่เข้านะครับ เนี่ย ก็นำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับแล้วก็ในต่อไปก็จะเป็นในสูตร2ตัวเหมือนกันนะสูตรนี้เป็นสูตรนะฮะ6ชุดเท่านั้นนะครับ ปกติมันหลักหน่วยมันจะมาตัวเด่นสักตัวหนึ่งนะแต่ในงวดที่แล้วไม่มาเลย3 2 3 4นะแต่ล่าสุด2 3 4นะครับล่าสุด2 3 4เหมือนกันเนาะ นะครับตัวเดิมชุดเดิม ซึ่งก็ถ้าดูในสูตรนี้มันก็ชนกัน3กับ4เนาะวันนี้เน้น3กับ4เลยนะผมว่ามีลุ้นนะครับเนาะสูตรนี้ นะครับจับ2ตัวก็จะเป็นในที่ใน2 2 2 3 2 4 3 2 3 3 3 4นะฮะ นี่เลยนะชอบสูตรไหนก็นำสูตรนั้นไปจับนะจะชอบในสูตรนี้ไหม2สูตรนี้นะครับหลักหน่วยชนกันในที่ใน3 4 5นะฮะหลักหน่วยชนกันในที่3 4 5ถ้ามันชนกันแบบนี้มีโอกาสที่จะมาเยอะนะครับก็ไปดูในชุดสรุปนะก็อาจจะลองมาเปรียบเทียบกันกับในตรงนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวแล้วพบกันใหม่นะครับไปดูในสูตรกันได้นะครับ
นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับในสูตรกันไปแล้วนะครับก็มีสูตร3ตัวด้วยเนาะนะครับในท้ายคลิปนะฮะก็มาลุ้นกันนะวันที่2วันศุกร์นะครับหวยวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยแล้วกันใครที่ถูกหวยรัฐบาลนะครับเนาะ ก็ขอให้ถูกหวยลาวด้วยเลยแล้วกันนะครับสำหรับในลาวพัฒนาวันนี้นะครับเฮงเฮงปังปังนะครับรับทรัพย์รับโชคทั้งหวยไทยแล้วก็หวยลาวนะครับลาวพัฒนานะครับสำหรับในวันที่2พฤษภาคมนะครับจะออกเหมือนหวยลาวหรือเปล่าอาจก็ไม่แน่นะครับถ้าอาจจะออกเหมือนหวยไทยหรือเปล่าถ้าไม่เหมือนหวยไทยมันอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นะฮะซึ่งลาวพัฒนาในวันนี้นะครับก็หวังว่ามันจะไม่ออก หวังว่ามันจะไม่ไปออกหวยไทยก่อนแล้วกันนะครับซึ่งผมก็ ลงให้ไปก่อนหวยไทยจะออกเนาะ เอาหวยลาวก็ขอให้มาหวยลาวนี่แหละอย่าไปออกหวยไทยเด้อนะครับเนาะเอาก็จะเป็นนะครับในที่ใน3 4 5นะครับ3 4 5นะครับเด่น3เด่น4เด่น5นะฮะก็ขอให้มาสักตัวหนึ่ง2ตัวหรือ3ตัวเลยแล้วกันนะในเลขเด่นนะครับชอบตัวไหนก็นำไปจับแล้วกันนะครับจับคู่นะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ใน38 37 3 9 3 5 30แล้วก็32นะครับหรือถ้าไหนชอบในเด่น3นะฮะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้นะฮะแค่ในชุดในเด่น3ก็ได้นะครับเนาะแต่เด่น3นี่ถ้ามาหวยไทยแล้วเนี่ยนะครับหวยลาวอาจจะมาอีกก็ได้ นะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับอ่ะก็ให้โชคดีกับในเด่น3แล้วกันนะครับเนาะส่วนในชุดเด่นอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ใน58 57 50 51 52นะครับแล้วก็56นะครับสลับในชุดเด่น5นะครับ6ชุดนะหรือใครชอบในเด่น5ก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดที่มีเด่น5ก็ได้นะฮะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะไม่จำเป็นต้องไปจับซื้อหลายตัวนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในเด่น5แล้วกันนะครับต่อไปนะฮะในตัวกัน นะครับวันนี้ให้ไปในที่ใน47 48 45 46 49นะครับแล้วก็40ก็สำหรับในชุดเด่น4นะฮะ ก็ขอให้มีแล้วกันนะฮะก็ขอให้มานะครับเนาะหรือใครชอบในตัวการชอบเด่น4ก็ซื้อติดไว้6ชุดนี้ก็ได้ นะครับเนาะส่วนใน3ตัว3ตัวก็จะเป็นที่7 5 2 0 4 7นะฮะแล้วก็2 5 8 3ตัว3ชุดนะฮะติดไว้นะครับติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับก็ไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูก3ตัวในวันนี้ก็เป็นได้นะครับเนาะโดนๆเด้อถือว่ามันสิมานะครับ3ตัวนะครับเนี่ย แต่ก็ไม่นานหรอกนะครับที่ผมให้ไปเนาะ ไม่กี่งวดหรอกเนาะที่มันเข้า3ตัวนะครับ ก็ขอให้โชคดีกับในชุดแรกนะครับอีกชุดหนึ่ง ก็จะเป็นที่ใน2 3 7 6 5 0 9 4 8นะครับ3ตัวเนาะในอีกชุดหนึ่งนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับถูกหวยลาวแล้วก็หวยรัฐบาลแล้วกันวันนี้สรุปให้แล้วนะครับเน้นแล้วกันนะหรือใครยังไม่จุใจก็ไปเปรียบเทียบกันกับในสูตร3ตัวก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีกับในสูตร3ตัวแล้วกันนะครับ
สำหรับนะฮะในถูกในสูตร3ตัวนะครับซึ่งนะในงวดที่แล้วก็มีสูตรที่ตัดเข้านะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตรนี้แหละนะสูตร192นะสูตรนี้เคยเข้า3ตัวตรงๆแล้วก็สูตรนี้ผิดในหลักหนึ่งนะฮะเราผิดในหลัก10นะครับให้ไป6นะแต่มันออกมา9นะครับผลที่ออกเลยก็เป็นที่ใน95 91นะครับเนาะ51นะสูตรนี้นี่ก็ตัดเข้านะครับสูตรนี้ก็ไม่ใช้แล้วนะครับก็คือสูตร32นะมันไม่เข้าก็ไม่ลงนะครับเนาะก็ที่เหลือก็คือ3สูตรนี้นะครับก็จะเป็นในสูตร52นะครับสูตร52ในงวดที่แล้วนะครับก็หลัก10หลักหน่วยยังมาเลขเด่นอยู่เนาะมา9นะครับเนาะ ครั้งก่อนก็มา7ก่อนก็มา7นะฮะล่าสุดก็5กับ6กับ1กับ2เนี่ยเน้นแล้วกันนะครับจับ3ตัวในสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน3 3 5 1 3 5 2 3 6 1 3 6 2นะฮะหลักร้อยเป็น4เป็น4 5 1 4 5 2 4 6 1แล้วก็4 6 2นะฮะสลับในสูตรแรกนะครับเนาะสูตร52นะครับ ชอบสูตรนี้ก็นำไปจับนะครับต่อไปนะฮะเป็นสูตรงวดที่แล้วที่ตัดเข้านะครับตัดเข้าในที่ใน9559นะฮะ ก็นั่นก็มันก็ยังมีตัดเข้าอยู่เนาะในสูตรนี้นะฮะ หลังๆนี้ในหลักร้อยหลักสิบเนาะมาเลขเด่นบ่อยนะครับ จับ3ตัวนะครับในสูตรนี้นะฮะก็จะได้3ตัวในสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน605 6 6 0 6 6 1 5 6 1 6แล้วก็705 706 715แล้วก็716นะครับสลับใน2สูตรนะสูตร52แล้วก็สูตร192นะครับแล้วก็สูตรนี้เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับสูตรนี้เนาะเสียดายนะครับในหลักร้อยนะครับกับหลักหน่วยมาแล้วเสียดายในหลัก10ที่ไม่มานะครับเนาะตามกันต่อนะครับหลักร้อย4กับ5หลัก10เป็น7กับ8หลักหน่วยเป็น4กับ5นะครับจับ3ตัวนะฮะก็จะเป็นในที่ใน4 4 7 4 4 7 5 4 8 4 4 8 5แล้วก็5 7 4 5 7 5 5 8 4 5 8 5นะครับเนาะทั้ง3สูตรนี้ชอบสูตรไหนนะฮะก็นำไปจับนะครับเนาะนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะเนี่ยจะชอบในสูตรนี้ก็ ซื้อไปนะครับอย่าลืมนำไปตัด2ตัวหรือชอบในสูตรนี้ก็ ซื้อไปนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับหวยลาวในวันศุกร์นะครับเนาะใครที่โชคดีจากหวยรัฐบาลนะฮะถูกหวยรัฐบาลวันนี้ก็ขอให้ถูกหวยลาวด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ